ของเล่นเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับพวกเรามานานแสนนานตั้งแต่เราเด็กๆเลยเป็นวัยเบบีเราก็เริ่มมีของเล่นกันแล้วนะครับแน่นอนครับมันอยู่กับชีวิตของเรานั้นทุกช่วงวัยเลยทีเดียวแต่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยเรื่องราวของของเล่นเนี่ยมันก็อาจจะมีการแบ่งแยกเหมือนกันว่าแยกประเภทแยกช่วงอายุและวันนี้เราจะคุยกันเรื่องของเล่นแล้ว
ครับผม
ซึ่งแน่นอนครับวันนี้คุยเพลินผมและน้องฟิวจะมาคุยกันเรื่องของเล่นกัน
ครับ
และเห็นว่าวันนี้น้องฟิวมีอะไรมาถามพี่ด้วย
อันนี้เป็นแบบ main ใหญ่เลยพี่ เวลาพูดถึงของเล่นเนี่ยเราจะมีภาพจำว่าแบบของเล่นคือสำหรับเด็กซึ่งส่วนใหญ่
ครับ
range มันน่าจะอยู่สักประมาณ6ถึง12 ปี
ไม่จริง
ครับผม
ปัจจุบันนี้พี่ยังเล่นของเล่นอยู่เลย
<laughs> แบบคำแนะนำของผู้ผลิตพี่ประมาณนั้น
อ๋อโอเคโอเค
แต่ว่าคราวนี้คือนอกเหนือจากของเล่นที่แบบมี range ประมาณนั้นแล้วอ่ะพี่มันมีการแบ่งคลาสหรือของเล่นประเภทไหนฮิตในหมู่กลุ่มเด็กช่วงวัยไหนอะไรอย่างเงี้ยพี่แบบประถมอย่างเงี้ยฮิตเล่นอะไร
ครับ อ่า โอเค
มัธยมฮิตเล่นอะไรกันอะไรประมาณนี้พี่มันแบบมีอะไรแบบเป็นของเล่นเด่นในแต่ละคลาสบ้างประมาณนั้นฮะ
โอเค โอ้คุณใช้คำว่าคลาสเลยนะ
คลาสเลยฮะ
<laughs> ซึ่งจริงๆเนี่ยมันอาจจะหมายความว่าพอเด็กๆวัยหนึ่งมันก็เล่นของเล่นอย่างหนึ่ง
ครับ
พอมันเริ่มโตขึ้นมันก็เล่นของเล่นอีกแบบหนึ่ง
ใช่ใช่
ประมาณนี้ถูกไหม
ครับผม
ไล่เรียงก่อนจริงๆเรื่องของเล่นนะเราเนี่ยทำทั้งคลิปตำนานทั้งคลิปจัดอันดับอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายแล้วนะครับซึ่งส่วนใหญ่นะ วัยรุ่น90เนี่ยมันก็จะหนีไม่พ้นเรื่องของการเล่นเด็กๆก่อนนะเอาเด็กๆมากๆก่อนเล่นของรอบตัวก่อนการขายของ
อืม
จินตนาการเล่นกับใบไม้
ครับ
เล่นกับอุปกรณ์รอบตัวเอาฝาหม้อมาตีเป็นกองอะไรเงี้ยอันนี้ก็เล่นแบบเด็กๆนะแล้วโตขึ้นมานิดนึงก็อาจจะเล่นพวกมีอุปกรณ์เล็กน้อยลูกแก้วอย่างเงี้ยนะเป่ากบอย่างเงี้ย
ครับผม
นะโดดหนังยางเงี้ยมันก็เล่นแต่ว่าของเล่นประมาณนี้มันก็จะเล่นอยู่ประมาณสักช่วงวัยเนี่ยประถมเนี่ยเราจะเล่นอย่างนี้กันเยอะ
ครับ
แต่พอมันเริ่มโตขึ้นแล้วอะพอมันขึ้นสักมัธยมอย่างเงี้ยเฮ้ยพอมัธยมแล้วอะพี่จำบรรยากาศของพี่ได้นะว่า
ครับ
เฮ้ยเราต้องเริ่มโตขึ้นว่ะ
โอ้
เหมือนตอนนั้นนะพี่จะเริ่มแบบว่าตีตัวออกห่างไอ้เพื่อนที่มันเป็นรุ่นน้องอะ
อ่ะ
ไอเด็กที่มันเด็กแถวบ้านเนี่ยที่มันยังเป็นเด็กประถมอยู่อะเริ่มตีตัวออกห่างมันเพราะเดี๋ยวมันชวนกูยิงลูกแก้ว
ครับ ว้าย
<laughs> โตไงเราโตแล้วไง
ครับ
มัธยมแล้วนะเว้ย
โอ้เล่นเล่นอย่างนั้นคือหน่อมแนมอย่างเงี้ยอ๋อ
เราต้อง หน่อมแนมแล้วมันหน่อมแนมไปหน่อย
ครับ
มันเริ่มคิคุอโนเนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบเริ่มหาของเล่นที่มันโตขึ้น
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องแบบไปหาของเล่นที่แบบเฮ้ยรุ่นพี่เขาเล่นอะไรอะ
เฮ้ย
ตอนนั้นพี่จำได้เลยนะเราก็ต้องไปหาแบบกีฬาที่แบบว่ารุ่นพี่เขาเล่นเมื่อก่อนเนี่ยนะตอนที่เราเริ่มแบบพอเข้ามัธยมปุ๊บแล้วเห็นแบบโอ้โหรุ่นพี่เขาเล่นบาสว่ะพี่มา5 ม.6เล่นบาสสาวกรี๊ดไปฝึกบาสดิครับ
เออ
ไปเล่นบาสครับตอนนั้นน่ะ
ครับผม
ก็เริ่มเล่นกีฬาที่มันแบบใหญ่เกินตัวแล้วมากขึ้นจริงๆ จริงๆมันก็ไม่เกินตัวนะบาสเด็กๆน้อยๆก็เล่นได้
ครับ
บอลเนี่ยเด็กๆน้อยๆก็เล่นได้แต่แบบพอบางอย่างเนี่ยมันเริ่มแบบมีเอาจริงเอาจังมากขึ้นน่ะเมื่อก่อนเรายังเล่นก๊อกแก๊กแต่พอเราเริ่มโตขึ้นเนี่ยหลายๆอย่างเราจะเริ่มเอาจริงเอาจังกับมันมากขึ้น
อืม ครับผม
นะครับพี่ก็เริ่มไปเล่นบาสอย่างเงี้ย นี่แหละผลผลิตจากการเล่นบาสตัวพี่แค่นี้เอง ตัวเล็กสุดในสนามเลยเขา
เอา
เออ <laughs> นะครับ แล้วก็มันก็จะมีของเล่นหลาย ๆ อย่างที่มันก็น่าจะเหมาะกับช่วงวัยมัธยมเหมือนกันในยุคนั้น
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นโยโย่ รู้จักโยโย่ไหม
อ๋อ ครับผม
โยโย่ก็คือทิ้งลงไปแล้วมีการแบบว่าไปปั่นฟรี ไปแบบกระตุกดึงขึ้นมามีจับท่านู้นท่านี้อะไรเงี้ย
ครับ อืม
ก็โยโย่มันก็เป็นของเล่นที่ถ้าเราเล่นได้เก่งเนี่ยมันก็เจ๋งขึ้น ถามว่ามันจำกัดอยู่เฉพาะเด็กโตไหมก็ไม่จำกัดขนาดนั้นเด็กเล็กก็เล่นได้นะแต่ว่าโตอย่างเราตอนนั้นนะเริ่มแบบม.1
ครับผม ครับ ครับผม
ม.2อะไรเงี้ยมันมีอันนี้เข้ามาแล้วเราก็เริ่มแบบจับมาเล่นทงเล่นท่าอะไรเงี้ยแล้วก็เอาไปเล่นให้เด็ก ๆ ที่เป็นเด็กประถมอ่ะเป็นเพื่อนรุ่นน้องเราดูว่าเอ้ยเราเก่าแล้วเว้ยพี่เก่าแล้วนะน้องอะไรประมาณนี้
ครับ อา เหมือนอย่างโยโย่จะมีความแบบว่า skill ต้องมีแบบเพราะเล่นท่าต่างๆต้องมีทักษะอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ใช่
อะเพราะเหมือนถ้าบอกว่าเด็กเล็กเล่นได้ถ้าตอนแบบย้อนกลับไปว่าผมเองถ้าตอนแบบเด็กแล้วเล่นโยโย่ผมก็ได้แค่ท่าจูงหมาแค่นั้น
อ๋อ
<laughs> พออยู่กับเด็กโตมันจะมีการเล่นได้กว้างมากขึ้นอย่างเงี้ยพี่อย่างโยโย่ก็มี
อืม
skill ท่าทางต่างๆซึ่งด้วยวัยก็สามารถทำได้มากขึ้นอะไรอย่างงี้ด้วยไหมพี่
ใช่ ใช่ใช่คือเนี่ยแหละคำนี้เลยมันต้องใช้ skill มันต้องใช้ทักษะมากขึ้น
ครับ
คือเด็กๆเนี่ยเราก็อยากเล่นเลยแต่บางทีมันเล่นไม่ได้
อืม
นะแต่พอเราเริ่มโตขึ้นแล้วทักษะเราเริ่มมีมากยิ่งขึ้นแล้วเราก็เริ่มไปหาของเล่นที่มันยากขึ้นนะโยโย่ก็อาจจะจัดอยู่หนึ่งในนั้น
ครับผม
อีกอย่างหนึ่งนะถ้าพูดถึงความใกล้เคียงกับโยโย่ก็คือพี่นึกถึงอันนี้ลูกข่างเหมือนกัน
อืม
ลูกข่างก็เหวี่ยงเหมือนกันแต่ลูกข่างเนี่ยจริงๆก็เล่นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะ
ครับ
แต่ว่าเราจะถูกกันออกเสมอเวลาเขาจะเล่นลูกข่างกันเพราะว่าลูกข่างเนี่ยมันมีความอันตรายประมาณหนึ่งอย่างลูกข่างบ้านพี่อ่ะเคยเห็นไหมที่มันมีเป็นพลาสติกแล้วก็ข้างล่างเนี่ยมันเป็นตะปูเลยนะเว้ย
อืม <laughs> อันนี้เคยเห็นเคยเห็น
มันเป็นไอหัวตะปูเลยอะแล้วเวลาเหวี่ยงเนี่ยไอตอนเด็กๆเนี่ยคือเราจะโดนพ่อแม่ห้ามตลอดเลยว่าอย่าไปเล่นนะลูกเดี๋ยวเหวี่ยงเข้ามานี่เข้าเท้าขึ้นมานี่งานใหญ่เลยนะโดนตีเลยนะเนี่ยนะแต่พอเราเริ่มโตขึ้นอะเราก็แบบอยากเล่นอะอยากเล่นเพราะว่าอันตรายเหรอได้
ครับ เออ
ได้เดี๋ยวเขาจัดให้อะไรประมาณนี้
ครับ
คือมันเหมือนกับว่าพอทักษะเราเริ่มเยอะขึ้นเนี่ยเราก็เริ่มหาของที่มันเล่นยากขึ้น
อืม
ไอตัวมังกรพ่นไฟเนี่ยพี่ก็เล่นยุคนี้นะ
อ๋อครับผม
ยุคมัธยมนะ เพราะว่าประถมเนี่ยประถมคือมันอันตรายแน่นอนมันคือไฟอะนะ
อ่ะใช่ใช่ใช่
พ่อแม่ไม่ให้เล่นอยู่แล้วแต่พอมันโตขึ้นเนี่ยมันก็แบบซนอะมังกรพ่นไฟจำได้ใช่ไหม
ครับผม ครับผม
เอาตะปูมาตอกของพี่ก็ตอกเป็นสามส่วน
เออ อืม
แล้วก็เอาฝาที่มันจะเป็นฝาน้ำอัดลมเนี่ย
ครับ
วางข้างบนแล้วก็ไปหาเทียนมาหักเทียนครึ่งนึงเอาตัวเทียนเนี่ยไอใส่ในฝาข้างบน
อืม ครับ
แล้วเทียนอีกครึ่งนึงก็จุดแล้วก็ลนข้างล่างลนจนมันเดือด
ครับ
พอเดือดเสร็จปุ๊บก็เอาน้ำเนี่ยสาดฟุ่ม
ฟาบ
มันก็จะฟูขึ้นมาอย่างงี้
อลังการเลย
โคตรมันอ่ะ
ครับผม
<laughs> โคตรมันอ่ะแล้วพี่จำได้เลยนะว่าคือมันเคยมีเพื่อนพี่อ่ะเพื่อนเป็นเพื่อนรุ่นน้องนะตอนเด็กๆเลยไปเห็นรุ่นพี่เล่นแล้วมันไม่เคยอ่ะมันก็ไปนั่งดูใกล้ๆไอตอนที่เขาฝาดฟุ่มขึ้นมาเนี่ยไฟมันวุบขึ้นมาเงี้ยคิ้วไหม้ครับ
<laughs> ครับ อ๋อ ระยะห่างเลยน้อยไปหน่อย
คิ้วไม่ เด็กมันยังไม่รู้นะ
ครับ
นี่แหละมันก็เลยทำให้แบบพอเด็กมันก็ต้องเล่นอีกอย่างหนึ่งพอโตขึ้นมันก็ต้องเล่นอีกอย่างหนึ่งมังกรพ่นไฟก็เล่นยุคนี้ยุคที่แบบเราโตขึ้นนะเราทักษะเราเยอะขึ้นก็เล่นได้มากขึ้นนะครับโยโย่เล่นยุคนี้นะครับลูกข่างเล่นยุคนี้อีกอย่างหนึ่งคือรถแดดเด็กๆเราอยากมีมากเลยนะตอนแบบอยู่ประถมอย่างเงี้ยก็อยากมีแต่ว่ามันแพงสำหรับเรานะแม่ต้องซื้อให้นี่คือมันก็หลายตังค์อยู่อะแล้วซื้อแล้วไม่จบอะ
อืม ครับ ต้องมี modify อีก
มอเตอร์โมไอตัวไอ roller ของมันไอตรงหมุนๆต้องตั้งขึ้นมาต้องเป็นสีต้องเป็นอะไรเงี้ย
roller เออ ครับ
มันไม่จบอะ
อืม
แล้วเวลาจะเข้าสังคมได้อะรถมันต้องถึงอะถึงจะไปคุยกับเขารู้เรื่องถึงจะไปลงสนามบางสนามได้บางสนามเนี่ยในแถวแถวบ้านพี่นะ
ครับ
ถ้ารถไม่แรงเนี่ยมึงวิ่งสนามนี้ไม่ได้นะเว้ย
โอ้
ขนาดนั้นเลยนะ
ครับ
<laughs> มันขนาดนั้นเลยนะเว้ย
ครับผม
เราก็เริ่มเนี่ยไปเล่นรถแดดอะไรเงี้ยแต่รถแดดก็คือมันจะเป็นเหมือนสังคมสังคมหนึ่ง
ครับ
ของคนที่แบบว่าเข้าไปแล้วเอารถแดดไปแข่งกันประมาณนั้น
อืม
ก่อนที่จะเพลินกันต่อขอขอบคุณ SIA หรือสยามอินเตอร์การประมูล ศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุด มีรถเข้าใหม่มากกว่า 4,000 คันต่อเดือน การันตีด้วยยอดขายกว่า 400,000 รายการ มาพร้อมกับบริการสินเชื่อ ออกรถเริ่มต้นที่0 บาท ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี อย่าลืมนะครับ ซื้อรถมือสองทุกครั้ง ต้องที่สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รวมถึงถ้าอยู่ในหมวดของการละเล่นเนี่ยมันก็มีการละเล่นบางอย่างเหมือนกันนะที่เด็กๆเนี่ยเราก็อาจจะเล่นแบบโดดยางมาเก็บอะไรเงี้ยมันก็แบบว่าเน้นเด็กๆเล่นไปแล้วประถมเล่นไปเถอะลูก
ครับ เออ
ว่าเขาลูกแล้วนะ <laughs> เฮ้ยประถมเล่นไปเถอะน้อง
<laughs> ครับผม
เดี๋ยวพี่เนี่ยพี่มาเล่นบอลลูนโป้งเว้ย
โอ้โห
<laughs> โตขึ้นไหม
โอ้โห
ไม่ <laughs> แอคไงแอค
อ๋อไปเชิงเอิดใส่ครับ
ใส่เขาซะแล้วแต่คือการละเล่นเนี่ยถ้าหมวดจัดอยู่ในหมวดการละเล่นนะมันก็จะมีการละเล่นบางอย่างที่มันโตขึ้นน่ะยกตัวอย่างเช่นอันหนึ่งที่พี่ชอบมากเลยนะไม่รู้บ้านเพื่อนๆเรียกว่าอะไรหรือบ้านฟิลเรียกว่าอะไรและเล่นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ครับ ครับ
ของพี่ก็คือการที่จะเป็นเกมตั้งฝาเบียร์พี่เรียกอย่างเงี้ยตั้งฝาเบียร์ก็คือแบ่งทีมออกเป็น2ทีมทีมหนึ่งก็อาจจะ3คนก็ได้หรือ5คนก็ได้พอเป็น2ทีมแล้วเนี่ยมันจะเซตว่าอาจจะเป็นทีมรับหรือทีมรุกนะครับทีนี้เนี่ยเราจะใช้ฝาเบียร์เนี่ยเอามาตั้งอยู่ประมาณสัก 15-20 ฝา
ครับ
ตั้งให้มันอยู่ตรงนี้สมมติว่าตั้งอยู่มุมนู้น
ครับ
แล้วเราก็เซตว่ามันจะมีเส้นที่เราจะต้องเป็นเส้นที่เราจะต้องโยนลูกบอลซึ่งไอ้ลูกบอลที่เราทำเนี่ยเราทำมาจากไอ้ถุงพลาสติกที่เราเอามาขย้ำขย้ำขย้ำแล้วก็เอาหนังยางรัดให้มันเป็นบอลลูกประมาณกำปั้นมือเนี่ยพอเสร็จปุ๊บสมมติว่าเราเป็นทีมรุกใช่ป่ะถ้าทีมรุกก็คือเราก็จะต้องโยนลูกบอลเนี่ยให้ไปโดนไอ้ฝาเบียร์ให้มันแตกกระจายบึ้มพอมาแตกกระจายหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องพยายามหลบหลีกไอ้ทีมรับที่มันจะหยิบไอ้ลูกบอลที่เราขว้างไปเมื่อกี้เนี่ยเอามาปาใส่เรา
อืม
ในขณะเดียวกันในขณะที่เราหลบหลีกเนี่ยถ้าเราหลบบอลได้ถ้าบอลมันปาใส่เราปุ๊บเนี่ยบอลมันกลิ้งไปตรงนู้นเนี่ย
ครับ
ทีมเราทั้งหมดเนี่ย3คนหรือ5คนเนี่ยจะต้องพยายามวิ่งไปตรงจุด center ที่เราปาฝาเบียร์เมื่อกี้ไปตั้งฝาเบียร์ขึ้นมาให้ครบให้ได้
โอ้
ถ้าทีมเราสามารถหลบหลีกไอ้ทีมรับที่มันปาลูกบอลใส่เราเนี่ยหลบหลีกได้แล้วไปตั้งฝาเบียร์ได้ครบก่อนเราชนะ
อืม
แต่ถ้าไอ้ทีมรับมันสามารถเอาลูกบอลมาขว้างพวกเราถ้าเราโดนบอลเราคือตายตายคือเราก็โอเคต้องปล่อยเพื่อนเล่นไปถ้ามาขว้างเราจนเราตายหมดทุกคนเราก็คือเราแพ้แล้วก็เล่นสลับกันไปอย่างนี้
ครับ
อันนี้พี่โคตรชอบเลยคือเด็กเล็กเนี่ยมันเล่นไม่ได้เมื่อก่อนเนี่ยดูรุ่นพี่เขาเล่นโอ้โหอยากเล่นจังเลยอะ
อ๋อ
แต่พอมันไปแล้วว่ามันวิ่งหนีเขาไม่ทัน
ครับ
มันโยนโยนก็ไม่โดน
อืม
อะไรแล้วอะ
ครับ
แล้วบางทีแบบไปถึงปุ๊บนะโยนปุ๊บแตะตายแล้วอะ
<laughs> ไวไปหน่อยอย่างเงี้ย
มันวิ่งหนีเขาไม่ทันแล้วมาหลบอะไรเขาไม่ได้
ครับ อืม
แล้วพอไปเล่นนะมันก็กลายเป็นว่าถ้าเด็กอะไปเล่นอยู่ในเกมแบบเนี้ยมันก็ทำให้รุ่นพี่ที่เล่นกันอยู่เนี่ยมันไม่สนุกสมมติว่าไอ้ฝั่งทีมรับเนี่ยมันแบบพอฝามันกระจายใช่ป่ะมันจับลูกบอลได้มันก็อยากจะเคลี้ยงเต็มแรงอะป้าบเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็อยากจะเคลี้ยงเต็มแรงบางทีมันโดนเบ้าตามั่งโดนแขนโดนขามันเจ็บไง
อืม <laughs> ครับผม
แต่ว่ามันก็สนุกไงถ้าสมมติว่าเราเด็กเนี่ยเราแบบว่าอยู่ประถมต้นเงี้ยไปเล่นอย่างเงี้ยโดนป้าบเข้าไปร้องไห้ดีครับ
อา
มีปัญหากันอีก
ครับ
มันก็ทำให้เด็กเนี่ยมันเล่นไม่ได้
อืม
นะมันก็เลยจะต้องมีทักษะประมาณนึงก่อนถึงจะเข้าไปเล่นไอ้เกมที่มันใหญ่ๆอย่างนี้ได้เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะคือมันต้องมีทักษะเพิ่มขึ้น
ทักษะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเกมมีความซับซ้อนมากขึ้นอาจจะต้องมีเรื่องกลยุทธ์ด้วยอย่างเงี้ยเรื่องซึ่งอันนี้ก็จะไปเกี่ยวกับระดับชั้นเหมือนกันว่าแบบการเรียนกันเรื่องการคิดวิเคราะห์อะไรอย่างงี้ด้วยประมาณนั้นด้วยไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ อืม อืม อืมอืมถ้าพูดถึงทักษะอีกอย่างหนึ่งนะพี่นึกถึงได้อย่างหนึ่งของเล่นนะมาไล่ๆกับโยโย่เลยสเก็ตบอร์ดนิ้ว
โอ้โอ
ไม่ใช่สเก็ตบอร์ดใหญ่นะ
เค fingerboard
สเก็ตบอร์ดนิ้วคือ fingerboard
ครับผม
ซึ่งปึ๊บปึ๊บแล้วก็มีเล่นท่าเล่นอะไรเงี้ยตอนแรกก็ขำๆเพื่อนๆมันว่าอะไรวะมึงเล่นอะไรวะเนี่ย มึงเล่นอะไรเนี่ย
<laughs> ครับผม
มันเอามันเล่นอยู่บนโต๊ะอ่ะมันเล่นอยู่บนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเล่นปุ๊บเล่นเอามาหมุนนี่ก็นิ้วหมดเลยเงี้ยเล่นอะไรวะเนี่ยแต่พอลองจับปุ๊บติดว่ะ
อืม
<laughs> มันเหมือนเวลาเราเอาไอ้ตัว
ครับ
spinner ที่เราชอบเอามาหมุนกับมืออะไรเงี้ยคล้ายๆกันเลยมันติด
อืม ครับ
เอามาเล่นปุ๊บแล้วจริงๆแล้วนะมันไม่ใช่แค่เล่นนะมันไม่ใช่แค่ท่าแบบปุ๊บแล้วโยนให้มันสเก็ตบอร์ดมันกลับได้มันเล่นท่าอะไรเงี้ยมันแต่งได้ด้วยนะ
โอ้
ลงสีล้อ
<chuckles>
ลายของสเก็ตบอร์ดอะไรเงี้ย
ครับ
มันแต่งได้ด้วยแล้วก็มีร้านตอนนั้นแถวแถวบ้านพี่เนี่ยร้านแบบทำจริงจังเลยมีแบบว่ามีตัวใหม่มามีล้อเป็นแบบว่าล้อเหล็กล้อพลาสติกล้อสารพัดอย่างสามารถแบบไอ้สเก็ตบอร์ดสามารถแบบคือนึกถึงสเก็ตบอร์ดจริงใช่ไหม
ครับผม
ที่เวลามันบนบอร์ดอ่ะมันจะสามารถเอียงซ้ายเอียงขวาได้จริงๆ
อ๋อ
คือมันมีเหมือนสปริงอ่ะ
อา
ไอ้สเก็ตบอร์ดนิ้วเนี่ยแม่งทำอย่างนั้นเลย
ครับ โอ้โฮละเอียดไปจนถึงตัว truck ของสเกตอย่างงี้
ละเอียดอย่างนั้นเลย ใช่ใช่มันเอียงได้อะไรเงี้ยแบบว่ากดน้ำหนักมืออะไรเงี้ยจะเล่นท่านี้ได้อะไรเงี้ยมันต้องไปอัปเดตอันนี้อะไรเงี้ยลึกขนาดนั้นเลย
ครับ อ๋อ อืม
ซึ่งนี่แหละคือเด็กเล็กก็อาจจะทักษะไม่ได้ก็ต้องรอโต
ครับ
แล้วก็เล่นซึ่งอันนี้พี่ก็เล่นเหมือนกัน
เรียกว่ามันต้องอาศัยความซับซ้อน
ใช่ใช่ใช่
มากขึ้นด้วย
ต้องใช้ทักษะประมาณหนึ่ง
อืม
รวมถึงถ้าพูดถึงสเก็ตบอร์ดนิ้วแล้วอีกอย่างที่นึกถึงคือโรลเลอร์เบด
อืม
มาในยุคของพี่นะ
ครับ
ตอนที่พี่เล่นเนี่ยพี่เล่นกับแรปเตอร์เลย
โอ้โฮ
มาพร้อมแรปเปอร์ที่แรปเตอร์จอห์นนี่หลุยที่เขาเล่นโรลเลอร์เบดอยู่บนเวทีแล้วก็แบบลื่นลื่นระวังจะล้มนะลื่นลื่นโอ้โห
ครับ
โคตรเท่
ครับ
ชีวิตนี้กูต้องมีโรลเลอร์เบลดให้ได้ก็เลยแบบแม่ก็ไม่ซื้อให้อ่ะทำไงวะตอนนั้นก็ต้องมาช่วยนะทำงานที่กรุงเทพ
อืม
แล้วนะสัญญาว่าจบงานช่วงปิดเทอมอ่ะ
ครับ
นั่งรถจากเพชรบูรณ์เนี่ยมาทำงานเป็นแบบโอเปอเรเตอร์รับสายอยู่ที่อพาร์ตเมนต์นะมาช่วยงานเขาประมาณเดือนครึ่งอะไรเงี้ยเพื่อที่จะได้โรลเลอร์เบลดอ่ะ
ครับ โอ้โฮ
ก่อนกลับเขาก็พาไปซื้อโรลเลอร์เบลด
ครับ
แล้วก็กลับไปให้เชื่อไหมพอพี่กลับถึงบ้านอ่ะตอนนั้นพี่น่าจะนั่งรถโดยสารกลับมั้งนะเขาน่าจะส่งขึ้นรถโดยสารกลับอ่ะแล้วคือปกตินะพอพี่ถึงหน้าปากซอยบ้านอ่ะพี่ก็จะต้องมันจะมีตู้โทรศัพท์พี่ก็ต้องโทรศัพท์ไปที่บ้านเพื่อให้แม่ขี่มอเตอร์ไซค์มารับว่าถึงแล้วนะ
อืม
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันไม่มีมือถืออยู่แล้ว
ครับ
มันก็คือถ้าถึงโอเคดีบ้านเรายังมีโทรศัพท์บ้านไงปกติจะต้องโทรให้เขามารับระยะทางเข้าบ้านไปเนี่ยประมาณ3กิโล
โอ้โฮ
ไกลไหม
ไกลถือว่าไกลนะครับ
รอบที่พี่ได้โรลเลอร์เบลดไปอ่ะ
ครับ
เพิ่งซื้อนะก่อนกลับเนี่ยซื้อให้เล่นก่อนกลับเนี่ยประมาณ2วัน
ครับ
แล้วเขาก็ส่งกลับบ้านมาเพราะว่ามันปิด job แล้วเราก็ต้องกลับบ้านแล้วพี่ไม่โทรศัพท์หาแม่นะ
อันน่ะ <laughs> ครับผม
กูใส่โรลเลอร์เบลดเลย แล้วกูก็ใส่เข้ามา
โอ้โฮ
กูก็วิ่งวิ่งวิ่งเข้ามาแล้วแบบเอิดอะเด็กแบบเล่นโรลเลอร์เบลดอะต่างจังหวัดอะแบบปุ๊บเอ้ย
ครับ เอ๊ย
เอิด
โอ้โฮ
กูใส่โรลเลอร์เบลดวิ่งเลยวิ่งกลับเข้าบ้านนี่แหละอย่างเท่อย่างเท่
ครับผม อืม ครับ
นี่ซึ่งโรลเลอร์เบลดจริงๆแล้วเด็กเล็กเล่นได้ไหมก็ได้นะ
อืม
แต่ว่าก็อย่างที่บอกทักษะมันอาจจะไม่ถึง
อืม
ก็ต้องฝึกฝนประมาณนึง
อาใช่ๆครับผม
แล้วก็เนี่ยโรลเลอร์เบลดเหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่นึกถึงคือไป เขวี้ยงแมงกวางเลี้ยงแมงกวางอ่ะ
อืม
มันจริงๆมันต้องเรียกว่าเขาว่าเป็นแมลงหรือเป็นแมงนะแมลงไหม
แมลง
ต้องเป็นแมลงไหมนี่ไม่แน่ใจนะแต่ว่าบ้านพี่เนี่ยไปเขวี้ยงแมงกวาง
ครับผม อืม
แมงทับทิม <laughs> รู้จักไหม
<laughs> อาไอ้ตัวแมลงรู้จักอา
เอามาเลี้ยง ด้วงกวาง
ครับผม
แล้วก็ไอตัวแมงทับทิมที่ปีกมันจะเป็นสีแบบเขียวๆมรกตแล้วมันจะเลื่อมๆอันนี้ก็จะเอามาเลี้ยงเด็กๆพ่อแม่ก็จะไม่ให้เลี้ยงเพราะว่าแบบมันดูแลเขาไม่ได้อ่ะแต่พอโตขึ้นปุ๊บเฮ้ยเห็นเพื่อนมันมีสามเขาอ่ะ
อืม ครับ เอ๊ย
เราก็ไปที่ครับรออะไรละจักรยานปั่นดิหา
เสาะหา <chuckles>
ไหนวะไหนวะแล้วแบบคือมันจะมีกลยุทธ์ในการหาเลยนะ
ครับผม
เข้าไปถึงปุ๊บเนี่ยไปถึงก็มันก็จะมีแบบเฮ้ยต้องเงียบก่อนถ้าใส่เสียงได้ก็ใส่นะมันจะมีเสียงไอ้แมงกวางที่มันร้องอ่ะ
ครับผม
อะไรเงี้ยปุ๊บเฮ้ยตรงนี้ว่ะอะไรเงี้ยหา
อ๋อ
มันมีกลยุทธ์ในการหาแล้วก็ปานี่ไอการเคว้งแมงกวางเนี่ยอยู่ดีจะไปเคว้งสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับแล้วอุปกรณ์ในการเคว้งคืออะไรรู้ไหมครับ
ครับ อะไรครับผม
ที่ดีที่สุดคือรองเท้าครับ รองเท้าแตะเราครับ
<laughs> ครับผมหลุดจากที่คิดไปไกลมากเลย <laughs> ตอนแรกก็คิดว่าหินก่อนพี่แล้วธรรมชาติแบบเฮ้ยใต้ต้นไม้อย่างงี้
คุณคิดว่าอะไร ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หินมันแข็ง
ครับ
โดนแมงกวางเดี๋ยวตาย
อ๋อ
รองเท้าแตะเนี่ยครับช้างดาวเนี่ยครับฟ้าบ
ครับผม
โอ้โหโคตรหนุกโคตรหนุกนะอันนี้ก็คือเราเลี้ยงได้ไงพอเราโตขึ้น
อืม ครับ
นะประมาณนั้นแล้วก็ยุคนี้ก็คือทามากอตมันก็เริ่มมาแล้วนะแล้วก็เริ่มมีทามากอตมาบ้างแล้วยุคพี่นะยุคพี่
อืม ครับผม
นะทามากอตมันก็มาตามยุคของมันแหละ
อืม
นะครับมันก็เป็นสัตว์เลี้ยงดิจิตอลที่แบบคือมีแล้วก็มันก็ดูเท่ดีนะครับตามยุคตามสมัย
ครับ
เพจมันไม่จัดเป็นของเล่นมั้ง
เป็นของชาย
ไม่จัด มันเป็นของใช้มากกว่านะครับแต่ถ้าของเล่นมันก็ประมาณนี้แหละ
ครับผม อืม
คือเอาเป็นว่าถามว่าโตเด็กโตยุคนั้นกับเด็กเล็กยุคนั้นเนี่ยเล่นต่างกันไหมต่างแน่นอน
อืม
ต่างแน่นอนต่างกันด้วยทักษะของการเล่น
เรื่องทักษะด้วยอย่างเมื่อกี้หลายๆอย่างที่พี่เล่ามามันมีเรื่องเกี่ยวกับกายภาพด้วยร่างกายที่ยังไม่โต
อืม ใช่ใช่ใช่
กับเด็กที่เริ่มเข้าวัย teen อะไรอย่างนี้อย่างเกมเคลี้ยงถ้าเคลี้ยงไปโดนเด็กกายภาพของเด็กเด็กอ่อนแอกว่าแน่ๆอย่างนี้
อืม
ร่างกายมีส่วนทักษะมีส่วนกัน
อืม
ประมาณนั้นเลย
ต่างกันอีกประมาณนึงนะคือพี่ไม่รู้ว่ามันจะวัดเป็นความสุขได้หรือเปล่านะคือความสุขมันมีอยู่แล้วแหละเด็กโตก็เล่นในความสุขของเด็กโตเด็กเล็กก็เล่นในความสุขของเด็กเล็กแต่ว่า
ครับผม
ถ้าพี่พอจะประเมินได้คือตอนที่เราเป็นเด็กเล็กๆเนี่ยเราเล่นอะไรโดยที่เราไม่คิดได้อะที่ว่าเล่นโดยที่ไม่คิดได้ก็คือยกตัวอย่างเช่นนะเราไปเล่นน้ำคลองได้อะ
ครับผม
ตอนประถมเล่นน้ำคลองแต่มันจะมีจุดที่แบบว่า safe นะจุดปลอดภัยมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยอะไรเงี้ยเราเล่นน้ำคลองได้แก้ผ้าเล่นน้ำได้อะตรงๆแต่พอโตขึ้นน่ะอะไรที่มันแบบเฮ้ยอะไรอะน้ำคลอง
ครับ อืม อี
อะไรอะ <laughs> อะไรเงี้ยคือมันจะมีทรงอยู่ประมาณนึง
ครับ
พอมาเริ่มโตแล้วอ่ะมันก็เริ่มแบบเริ่มรักหล่อผู้หญิงก็รักสวยรักงามอะไรเงี้ยมันก็เริ่มมีความสำอางมากขึ้น
แคร์ตัวเอง
แคร์ตัวเองมากขึ้นบางอย่างที่มันแบบว่าอาจจะไม่แบบตอบสนอง need ในความต้องการเราก็อาจจะแบบว่าปฏิเสธไปทั้งที่จริงๆเนี่ยเมื่อก่อนตอนประถมกูเล่นโคลนเลยนะ <laughs> เข้าใจใช่ไหม
<laughs> เออ ครับผม
คือความคิดในการที่เราจะคือความกังวลแล้วกันในการที่เราจะเล่นอะไรบางอย่างเนี่ยมันมากน้อยต่างกันเนาะในยุคนั้นอ่ะประมาณนี้นะ
อืม อ่ะใช่ใช่ ประมาณนี้เลยครับ
ไขข้อข้องใจหรือยังฟิววันนี้
get เลยฮะทีนี้
get เลยนะ
ใช่ครับผม
โอเคเพราะฉะนั้นเพื่อนๆครับดูมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยอันนี้คือที่ผมเล่นนะแต่ไม่รู้ว่าเพื่อนๆนะครับที่เล่นนะครับของเล่นในยุคเด็กเล็กกับของเล่นในยุคที่เพื่อนๆนั้นเป็นเด็กโตแล้วเนี่ยยุคนั้นเล่นต่างกันไหมถ้าต่างกันยังไงรวมถึงถ้ามีแบบยุคโตตอนนู้นเนี่ยนอกจากที่ผมไล่เรียงซึ่งแน่นอนมันจะต้องมีอีกเยอะมากๆแหละเพราะว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยมันก็เล่นต่างกันนะฮะมาแกดเจิตมันต่างกันอยู่แล้วของเล่นมันต่างกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นได้เล่นหรือไม่ได้เล่นอะไรยังไงก็คอมเมนต์คุยกันได้เผื่อว่าเฮ้ยใครดูคลิปนี้เอ้ยอันนี้เล่นเหมือนกันว่ะ
ครับ เอ้ย
จะได้มาคุยกัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ หวังว่าเพื่อนๆดูไปแล้วก็น่าจะได้มีอมยิ้มและมีความสุขไปไม่มากก็น้อย
ครับผม
อยากให้เรานำเรื่องอะไรมาคุยกันแบบนี้อีกเนี่ยก็คอมเมนต์แนะนำกันมาได้นะจะได้แบบมาคุยมาเม้าท์มอยกัน
ครับ
นะครับก็สนุกดีเหมือนกัน
ใช่
โหผมนี่อีกเยอะเรื่องอะ
ครับผม
อีกเยอะเลย
เออ
นะเพราะฉะนั้นคอมเมนต์ request มา
ครับ
วันนี้คุยเพลินลาไปก่อนสวัสดีครับ